รีโวหน้าหล่อมาอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดือน June ปี ยี่สิบเอ็ด เกียร์ออโต้นะครับ ชุดกันชนแน่สนิท คันนี้รัดด้วยยาง บี เอฟ Goodrich ปี ยี่สิบสี่ บันไดข้างมีให้โลโก้ Hilux อยู่ครบ พร้อมฝาท้าย pop-up ไฟฟ้า ภายในสีดำเบาะผ้าเกียร์ออโต้ครับ ภายในสีดำเบาะผ้าเกียร์ออโต้ครับ มาพร้อมฝาท้าย pop-up ไฟฟ้าสวยๆ แบบนี้ครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆฟิวท่านเลยนะครับ อยู่ผมเมนทออโต้นะครับ วันนี้จัดกระบะหน้าหล่อให้อีกแล้วนะครับ คันนี้คือ Revo Revo สองจุดสี่ Entry นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เดือน June คันนี้นะครับ ได้ สี่ ประตู Double Cab พร้อมฝาท้าย pop-up ไฟฟ้าไปเลยคันนี้คือ Entry ได้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ราคาค่าตัวคาดว่าน่าจะอยู่ ห้า กลางๆ ห้า กลางๆ แน่นอนนะ รถเพิ่งซื้อเข้ามาเมื่อวานนะครับ ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ปรับสภาพ ยังไม่ได้ขัดสีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะ ตัวนี้ได้กระจังเป็นสีเทานะตัดกับสีดำนะครับ ไฟหน้าเป็น multi นะครับ รถสีเดิมทั้งคันครับพี่ สีขาวสวยปิ๊งเลย สีขาวสวยปิ๊งเลยตัวนี้นะ ได้ Prerunner Double Cab นะครับ สองจุดสี่ Entry นะครับ เกียร์อัตโนมัติ ใครหารถกลับบ้านปีใหม่คันนี้พร้อมเลยพี่ มีฝาท้ายให้ใช้งานด้วยนะ ขนของเดินทางต่างจังหวัดสบายเลยครับ สบายเลยครับ นะตัวนี้นะ ต้องบอกว่ารถเนี่ยเลขไมล์อยู่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ รถปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ไฟหน้าเป็น multi กันชนชิดเลยครับ นะเนี่ยเห็นได้เลยว่ารถเนี่ยเพิ่งเข้ามาพี่ดูสีตัวรถนะ สวยมาก สวยมากนะแล้วล้อแม็กได้สีเทา ได้สีเทากันนะครับ แล้วตัวนี้รัดด้วยยาง บี เอส Goodrich นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ โคตรคุ้มเลยพี่ โคตรคุ้มเลยพี่นะครับ ช่วงล่างเดิมๆ แห้งๆ ครับ โลโก้ Hilux อยู่ครบ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ บันไดด้านข้างเป็นสีดำนะ มือจับเป็นโครเมียมทั้ง สี่ บานนะครับ โลโก้ตัวใหม่นะ Prerunner นะ แล้วคันนี้ก็ช่วงล่างใหม่เช่นกันนะครับ Superflex Suspension นั่นเองนะครับ ติดฟิล์มมาแล้วนะ เบอร์น่าจะประมาณ หกสิบ นะ ยังพอจะมองทะลุได้อยู่นะครับ ตัวนี้ได้ สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูข้างในก่อน ต้องต้องขอแจ้งอย่างนี้ก่อนนะ รถอาจจะไม่ได้เรียบร้อยเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งซื้อเข้ามา กระจกเดิมทุกบานนะ รถเพิ่งซื้อเข้ามานะครับ ดูโครงสร้างประตูเลยครับ สวยปิ๊งเลยครับ สวยกริบนะครับ ซีลทุกอย่างเดิมครบ ซีลทุกอย่างเดิมครบนะครับ เม็ดอาร์คครบนะ คมสันประตูชัดเจนนะครับ แล้วก็ซอกแก้มเดิมๆครับ ซอกแก้มเดิมๆครับ นี่น็อตไม่มีขยับนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับสามก้านนะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ กุญแจเป็นดอกพับธรรมดานะครับ แต่หน้าจอเนี่ยได้หน้าจอตัวใหม่ หน้าจอนี้ได้หน้าจอตัวใหม่นะครับ จอคล้ายๆ Rocco นะครับ สวยๆ เลขไมล์หนึ่งหนึ่งแปดสามเก้าเก้า หนึ่งหนึ่งแปดสามเก้าเก้านะหน้าจอเป็น touch screen นะครับ จะใช้เป็นอนาล็อกก็ได้นะครับนะต่อ ยู เอส บี ได้นะครับ ระบบแอร์เนี่ยเป็น manual แอร์เป็น manual นะครับ power outlet สองจุดนะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับหก speed โหมดการขับขี่ Eco Mode และ Power Mode นะครับ ตัวนี้มีเกียร์ S นะครับ เป็นเกียร์สปอร์ตให้ด้วย นะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้านะ เป็นเบาะผ้าแบบลายญี่ปุ่น รถสวยๆครับพี่ รถสวยๆเลยเนี่ย ใครหาอยู่คันนี้นะครับ ติดต่อได้เลย ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม อันนี้คือสภาพโครงสร้าง body รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะพี่นะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ ย้ำอย่างนี้ก่อนนะ รถเพิ่งเอาเข้ามาเมื่อวานเลย อุปกรณ์ครบนะครับ เครื่องมือมีแม่แรงมีผมเช็คแล้ว คันนี้ผมขับมาเองเมื่อวานนี้ ผมขับมาเอง มีบาร์จับให้เรียบร้อยนะครับ ด้านข้างด้านบนมีให้หมดสำหรับ Revo นะครับ นะ เพราะว่าตัวรถ Prerunner เนี่ยมันมีความสูงประมาณหนึ่งเลย นะครับ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดครับ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาด เดี๋ยวเราฟอก เดี๋ยวเราทำนู่นทำนี่ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ รถสวยกริบ นะ รถสวยกริบ นะครับ นะ ซีลทุกอย่างเดิมครบ ซีลทุกอย่างเดิมครบ นะครับ คันนี้นะฮะ ราคาคาดว่าห้ากลางๆ คาดว่าห้ากลางๆครับพี่นะ ตัวนี้ได้ฝาท้าย pop-up ไฟฟ้าไปด้วยนะครับ ล้อแม็กเป็นสีเทากันนะครับ เป็นดรัมเบรก นะครับ คัสซีเดิมนะครับ กระบะเดิมนะครับ นะยาง บี เอฟ Goodrich ปียี่สิบสี่เหมือนกันนะ ฝาท้าย pop-up ตัวนี้เป็นไฟฟ้านะครับ นะ เจ้าของเดิมเขาติดมานะครับ เจ้าของเดิมเขาติดมานะครับ รถสวยๆเลยคันนี้พี่ สี่ประตู Prerunner ตัวสูง นะเขาเรียกว่า Toyota Revo นะครับ Double Cab Prerunner สองจุดสี่ Entry ปียี่สิบเอ็ดเนี่ย ชื่อเต็มโคตรยาวเลย อ่ะ ขอไปอีกรอบ สายเข้าอีกแล้วนะ ทั้งสองคลิปเลยถ่ายไปสายเข้าตลอดเลยอ่ะ Prerunner สี่ประตูตัวสูงนะครับ ฝาท้าย pop-up อันนี้เจ้าของเดิมเขาติดมานะครับ มันเป็นฝาท้ายไฟฟ้า เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ รถสีเดิมสวยหมดเลยดูจากข้างหน้ามา อันนี้คือยังไม่ได้ล้างนะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะครับ กันชนท้ายเป็นสแตนเลส ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี สลับกับหลอดไส้สองดวงนะ ไฟถอยเป็น แอล อี ดี นะ ไฟเลี้ยวไฟเบรก เอ้ย ไฟเลี้ยวกับไฟด้านบนตรงนี้จะเป็นหลอดไส้ มือเปิดโครเมียมนะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม ตัวนี้เป็นตัว Entry เนาะ ก็จะไม่มีกล้องถอยหลังนะครับ แต่โครงสร้างตัวรถเดิมแน่นอนครับ โครงสร้างตัวรถเดิมแน่นอน เดี๋ยวรถปรับสภาพทำสปาให้นะครับ ก็รับรองว่าใหม่กริบ รับรองว่าใหม่กริบแน่นอนนะครับ ตัวนี้รถเอามาเมื่อวานเลย ช่วงประมาณสี่โมงแล้ว สี่โมงเย็นแล้ว นะครับ นะ รถก็เลยจอดรอคิวปรับสภาพขัดสีล้างทุกอย่างนะ ฝาท้าย pop-up มันเป็นไฟฟ้า มันก็จะมีตัวกล่องมีอะไรพวกนี้ มานะครับ มีตัวกล่องมีอะไรให้ แล้วก็มันจะมีปุ่มบอกเนาะวิธีการใช้งานต่างๆนะครับ อยู่ด้านบน นะ อยู่ตรงนี้ นะครับเนี่ยอยู่ช่วงนี้ ไม่รู้มองเห็นไหมอ่านี่ นะครับ การใช้งานต่างๆมันจะเป็นไฟฟ้านะครับ เวลาเปิดคือตอนเปิดตอนแรกอะต้องเปิดแบบนี้ก่อน แล้วก็กดปุ่มไฟฟ้าแล้วมันก็จะยกขึ้น นะครับสำหรับคันนี้นะคุ้มนะใครได้ไปนะ พร้อมฝาท้าย pop-up แบบนี้นะครับ ราคาน่าจะอยู่ ห้าแสน กลางๆนะพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก นะครับ ห้า สาม ห้า ห้ หนึ่งห้าสาม ศูนย์เก้าหก นะครับ ห้าสามห้า ห้าหนึ่งห้าสาม ที่ได้ Revo นะครับ เป็นตัว Double Cab Prerunner นะ สีขาวสวยๆ พร้อมโป่งล้อแบบนี้ไปใช้งานนะครับ นะรถเดิมการันตีโครงสร้างนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ มีประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ หนึ่ง ปีนะครับ ตัวนี้รถสวยแต่ผมเปิดฝากระโปรงให้ชมนะครับ นะ มีกล้องบันทึกหน้ามาให้ แล้วก็มีกล้องถอยมาให้ แต่ว่าเขาหนีบมาไว้ตรงกระจกมองหลังนั่นเองนะครับ มันเป็นกล้องแบบตัวหนีบนะครับ นะโอ้ถ่ายไม่สนุกเลย ถ่ายแล้วหยุดถ่ายนะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวรถปรับสภาพเสร็จผมมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ดูยางนี่ใหม่มากเลยอะยางใหม่มาก ใหม่มากๆอะยางปีสี่นะ บี เอฟ Goodrich ยางอย่างแพง โครงสร้างช่วงล่างเดิมครบกิฟแบบนี้นะครับ ตัวนี้ได้ สี่ ประตู Prerunner นะครับนะเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับว่าใต้ฝากระโปรงตัวนี้จะมีอะไรนะน็อตเมื่อกี้ผมให้ดูใช่ไหมที่แก้มนะครับ แล้วก็โครงสร้างด้านท้ายเดิมนะครับนะแล้วก็เหลือด้านหน้านะครับ มาชมพร้อมกันนะแต่ฝาหนักมากเลยนะฝารีโวฝาหนักจริงนะครับ หนักมากนะครับนะตัวปั๊มโตโยต้าอยู่ครบนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับ ปั๊มลมปั๊ม เอ บี เอส อยู่ครบนะครับนะท่อแทนแคทก็ยังอยู่เนาะรถก็ไมล์แสนต้นนะครับ แต่ได้เกียร์ออโต้นะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะผมมองว่าเหลือๆ แล้วคันนี้เป็นเป็นรุ่นปีที่ปรับช่วงล่างใหม่หมดแล้วนะครับ ตัวที่เป็น Super Flex Suspension นั่นเองนะครับไฟหน้าเดิมนะครับ ขาเดิมไม่มีแตกหักนะครับแบตยูซ่านะตัวแบตเพิ่งเปลี่ยนนะคันนี้ แบตปี หกเจ็ด นะครับ เป็นแบตปีนี้นะครับ แผ่นเพจเดิมครบนะครับ เดือน June นะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้ Toyota Revo สองจุดสี่ นะครับ เป็นตัว Entry นะครับ สีขาวคันนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้เลย ศูนย์เก้าหก ห้าสามห้า ห้าหนึ่งห้าสาม ศูนย์เก้าหก นะครับ ห้าสามห้า ห้าหนึ่งห้าสาม ผมบอกเลยว่า Revo คันนี้ ราคาไม่แรงเลย ห้าแสนกลางๆครับ